มาเนี่ย มีประโยชน์ต่อประชาชนมหาศาล
สาธุสาธุ
ทำให้เข้าใจผิดๆเข้าใจถูกขึ้นเยอะ นะฮะวันนี้อยากจะให้ท่านช่วยกันเผยแพร่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
สาธุสาธุ
ดีแล้วครับท่านครับนะฮะแล้วก็ นะฮะถือว่าเป็นเรื่องของการตื่นธรรมจริงๆผมก็
สาธุ
หลงเชื่ออะไรมานาน นะฮะทำผิดๆอย่างที่ท่านพูดมาเยอะ พอมาเจอเพื่อนพูดเข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ
จ้า
และวันนี้ดีใจเหลือเกินครับเยาวชนคนรุ่นใหม่มาฟังท่านเยอะ แล้วก็บวกกับผมซึ่งเป็นคนรุ่นเก่าทั้งเก่าทั้งใหม่ถือว่าเป็นการตื่นธรรมจริงๆครับ
สาธุจ้า
นะฮะพี่น้องผู้มีเกียรติที่รักและเคารพครับขอเสียงตบมือดังๆเป็นการขอบคุณท่านครับ
สาธุ
ขอบพระคุณครับ
จ้าสาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนา ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนเนาะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมขอให้มีความสุขความเจริญเนาะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตน ตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ใครมีความทุกข์อยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นความทุกข์ไปได้ด้วยดีใครมีความสุขอยู่แล้วขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปตามเหตุตามปัจจัยของตน ขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาไปได้โดยเร็วโดยอาศัยกำลังสติสัมปชัญญะพึ่งตนและอาศัยกำลังของปัญญาพระเจ้าคือพึ่งธรรม ขอให้เร่งรีบในการแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเองให้เร็วนำหลักคำสอนพระเจ้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยส่วนเดียวอย่าหวั่นไหวไปหาสิ่งอื่นให้เริ่มกลับมาขวนขวายในการศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอนของพระศาสดาตัวเองหลงหายกันมานานมากแล้วขอให้ทุกคนปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ